สวัสดีครับผมกลับมาลุยกันต่อในฟุตบอล AFC Asian ครับรอบก่อนรองชนะเลิศครับทีมชาติไทยเกมที่ 4 นี้จะดวลกับทางด้านอุซเบกิสถานนะครับขออนุญาตปรับแผนสักเล็กน้อยนะครับก่อนที่จะไปดวลกับอุซเบกิสถานนะครับผมอย่างไรก็เป็นกำลังใจกับเราด้วยนะครับ โอเค น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับแผนของทีมชาติไทยของเราครับ ก็เป็นอีกเกมที่ถ้าเราเอาชนะอุซเบกิสถานได้แล้วก็จะผ่านเข้าไปสู่รอบรองชนะเลิศครับก็มีโอกาส ถือว่าไทยในโชว์ผลงานได้ดีในช่วง 3 นัดแรกนะครับในรอบแบ่งกลุ่มครับแล้วก็มาเจอกับอุซเบกิสถานในเกมนี้แหละครับ เพื่อนๆแฟนๆที่ติดตามรับชมวันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าที่บ้านฝนตกหนักมากแล้วก็ไฟดับครับมันดับทั้งวันเลยครับดับเนี่ยไฟมันเพิ่งมานะครับก็เลยเพิ่งได้ทำคลิปลงให้ได้ชมกันก็ต้องขออภัยด้วยนะครับอย่างไรก็ถูกใจฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับ Channel ของเราด้วยนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปอย่างดีครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกคำติชมที่บอกกล่าวแอดมินมานะครับจะน้อมรับไว้แล้วก็นำไปพัฒนาให้ดีที่สุดแต่ว่าถ้าไม่ตรงใจอย่างไรก็อย่างที่เรียนไว้นะครับขออนุญาตตามใจเองบ้างครับซื้อมาก็เล่นเองพากไปบ้างสักเล็กน้อยแหละครับผมครับนี่คือเกมที่ 4 ของทีมชาติไทยครับในรายการ AFC Asian Cup นะครับนี่เป็นรอบก่อนรองชนะเลิศเลยครับหรือว่ารอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับ ไทยเจอกับอุซเบกิสถาน เอาละครับเกมกำลังจะเริ่มนะครับขออนุญาตเช็คอีกสักเล็กน้อยนะครับเพื่อความชัวร์ในการดวลรอบนี้เพราะว่า คืออย่างไรก็ถ้าจบได้ใน 90 นาทีก็จะทำนะครับถ้ามันยื้อไปถึงต่อเวลาอะไรอย่างไรก็ต้องเข้าใจเลยครับผู้ชมทุกท่านก็อาจจะเล่นไปไม่ใช่เป็นสายเล่นนะเป็นสายผ้านะครับ <laughs> อันนี้ทำให้รับชมผู้ความบันเทิงในช่วงนี้ครับอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติแล้วก็ รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผม นี่คือแผนขั้นสูงที่เราติดตั้งไว้ให้สำหรับทีมชาติไทยนะครับ เช็คเรียบร้อยก็เซฟไว้เลยครับเอาละครับ พร้อมที่จะดวลกับอุซเบกิสถานแล้วเกมเริ่ม ไทยวันนี้ยังหน้าคู่ครับเป็นธีรศิลป์กับสุพนัทจะพลิกเร็วหนีมาที่สุภโชคขวามีได้เติมที่ทิสตังโดพลิกหนีม้วนมาได้นะครับกระชากมาทิสตังโดเล็งแล้วก็เปิดไปในกรอบเขตโทษแล้วมุงออกมาได้ครับกาบดอฟพักลงหน้ากรอบเขตโทษเอง <laughs> เจอโอ้ธีรทรไปไล่บี้เลยครับอุซเบกิสถานจะ ประมาทไทยนี่ก็มีสิทธิ์งานเข้าได้เหมือนกันนะครับความมั่นใจของไทยธีรทรยกติดตามไปเล่นต่อครับพีระสองได้อดิศร เล่นกับธีรทรออกซ้ายมาแล้วเปิดมาโอ้โหเอ้าโอ้โห เราเป็น1-0เลยครับว่ากลายเป็นว่าแนวรับของอุซเบกิสถานสกัดเข้าประตูตัวเองแล้วครับอีกอร์คิเมสแล้วครับ โอ้โหเจ้าตัวเหมือนจะหม่งสกัดแต่ว่าผิดเหลี่ยมครับ คือลูกเปิดของธีราทรเนี่ยมันพุ่งมาที่เสาแรกนะครับดูครับ โอ้ถ้าไม่โดนเจ้าตัวก็ธีรศิลป์เนี่ยรออยู่แล้วครับ 1-0 ครับส้มหล่นเพราะไทยเรานำเร็วตั้งแต่5นาทีแรกเกมนี้เหมือนจะ โอ้นำเร็วก็อย่างนี้ก็ชิลได้นะครับแต่ว่าประมาทไม่ได้เลสคืนมาที่ธนบุญ ใจเย็นครับเรานำเราก็ต้องคึกนะครับจะไปผ่อนเกมให้ AI ไม่ได้ครับ ฟรีคิกนี่อย่าไปเที่ยวเสียนะครับหน้ากรอบเขตโทษเนี่ยโดนอย่างเดียวนะครับใครเล่นเนี่ยเป๊จะรู้ดีครับว่ามันเหมือนถูกวางสคริปต์มาแล้วนะครับ ลูกฟรีคิกต่างๆหน้ากรอบเขตโทษนี่ โอกาสเข้านี่ 99% นะครับ <laughs> AI ยิงนะครับไม่ใช่เรายิงแต่เรายิงนี่มีโอกาสไม่เข้าสูงมากกับเดวิส โอกาสของชนาทิพย์ให้กับธีรทรบอลยังทะลุมาถึงครับสายมีขยับอดิศรมาแล้ว ยังไม่เปิดครับมาที่ธีรทรเรียดมาแล้วธีรศิลป์โอ้โห แบบนี้ก็2-0โอ้12นาทีแรกก็ไทยนำแล้วครับ2-0ครับ โอ้ยิ่งเล่นยิ่งดีจริงครับทีมชาติไทยของเรา โอ้โหธีรทรนี่หลอก คือไม่ได้เปิดพุ่งเข้าไปเป็น ลูกกลางอากาศครับเรียดเข้ามาครับเปิดพุ่งเรียดมาแล้วธีรศิลป์โฉบมาครับโอ้โหถึงก่อนประตูอย่างซาจาคูฟาตอฟครับ โอ้2-0ครับนี่เป็นเกมที่ทำประตูเร็วมากอีกเกมหนึ่งของไทยเลยนะครับโอ้โหธีรศิลป์เช็คไลน์อยู่ครับแล้วก็นี่ครับสกิดครับโอ้โห บอลก็หนีมือของคูฟาตอฟเข้าไปครับ2-0ครับแบบนี้ก็ ไม่น่าจะยากนะครับเกมนี้ดูแล้ว <laughs> คุยนิดนึงครับบทอาครับติดฝั่งของไทยทิสตองโดพอนำ 2-0ก็ยังลุยต่อซุปเปอร์โชค กลางมาที่เดวิสแล้วครับเบนเดวิส ยืนกลางนี่แทบจะเป็นกลางรับคนเดียวเลยก็ว่าได้นะครับ อดิศร ต้องมาตั้งใหม่ที่ธนบุญครับโอ้โหจ่ายเสียครับธนบุญ เก็บได้บ้างฝั่งของอุซเบกิสถาน ซิลิคอฟถูกช่องมาแล้วโอ้โหโอ้เกือบกัดแม่จะได้ง้างแต่ว่าเอเลียสครับมาช่วยไว้ได้ครับ อับดุลโคลิคอฟไปช้าครับจังหวะที่จะแต่งบอลเลยครับโคลิคอฟ โอ้เจอ เอเลียสนี่มาช่วยจังหวะสุดท้ายไปได้ครับทีมชาติไทยของเรา มันก็จะลนๆไปบ้างนะครับบางครั้งก็ต้องขออภัยครับ <laughs> สมาธิมันก็ยังอยู่กับจอยด้วยแล้วก็ดูจอด้วยนะเอเลียส ข้ามมาเลยครับ คือเราพอจะจำปุ่มมันได้นะครับเราก็เลยไม่กังวลเรื่องการบังคับที่จอยเท่าไหร่เลยครับแต่มันยากตรงที่ต้องดูนักเตะไปด้วยนะ ธนบุญ เล่นช้าๆครับไทยก็ ออกขวามาที่สุภโชคนี่ขอซีดันเทิร์นสักหน่อยเลยครับอีกสักครั้งหนึ่งสุภโชคไปยั่วเขาว่าโอ้โห โอ้เสียเลยครับอิสมาลอฟ บอลยาวอับดุลโคลิคอฟอยู่คนเดียวยังโมงตั้งได้ซิลิคอฟ โคลิคอฟครับมาทางซ้าย โซติฟเจอเบียดยังคืนกลางมาได้อยู่ครับมูซาเยฟ มาถึงซิคอฟแล้วโคลิคอฟได้ยิงโอ้โห มาอับดูโคลิคอฟคือไปกับซ้ายนี้ของอับดูโคลิคอฟครับ ชื่อแกยาวจริงครับเทเมอร์คุณจากอับดูโคลิคอฟนะครับชื่อเต็มๆของเขานะครับ <laughs> ว่ายิงซ้ายนี้ดูแขนขวาของกวินครับแขนเดียวแข็งแรงมากครับเซฟช่วยไทยไว้ได้ครับยังไม่เสียประตูโดนตีไข่แตกกับเต็มมุม เปิดมากวินขอสบายครับ มานี้ก็เสร็จกวินครับ แล้วก็เล่นเร็วทันทีครับให้ที่สุภโชค สุพนัทจะเล่นกับชนาทิพย์แล้วให้เร็วมานี่ โอ้ครีเมสอ้าวสุภโชคขอไปก็เป็นสุพนัทก็ไปสไลด์ ย้อนมาสุภโชคถูช่องให้กับสุพนัทแล้วครับเข้าถึงโอ้โหยังไม่ยอมให้บอลออกขึ้นมา ทิสตองโดหยอดซ้ายมาชนาทิพย์ขึ้นโค้งไม่โดนครับสุภโชคย้อนมาเบนเดวิสมาที่ธีรทรชนาทิพย์ระยะหนีได้จริงโอ้โห โอ้เกือบจะ 3-0 โอ้ดูจากเหลี่ยมเมื่อสักครู่นี้เหมือนมันคิดว่าเข้าแล้วนะครับเห็นบอลมันโค้งมาแล้วโอ้จังหวะนี้ของชนาทิพย์ครับ มันโค้งไม่พอครับ โอ้ คิดว่าหายแล้วครับคิดว่า 3-0 ไปแล้วครับโอ้ไทยก็ยัง 2-0 อยู่ แต่ว่าก็ยังเปิดเกมลุกใส่เต็มที่นะครับ อามิดอฟ มาที่โคลิคอฟเสียบอลไปแล้วครับฝั่งของอุซเบกิสถานแล้วโอ้โหสุพนัทเนี่ยรับกับธีรศิลป์ก็ ย้อนกลับคืนไม่ได้เลยครับ คาเมดอฟ คาเมมอฟ <laughs> ชื่ออ่านยาก อดิศรเอามาที่ธีรทรเลยครับ เบเดวิสไทยเราได้ของบ้างดูงัดให้ชนะทิพย์โอ้โหนี่ออกมามีลื่นครับซิติคอฟชนะทิพย์ไปต่อโอกาสได้จี้มาชนะทิพย์ครับดูว่าจะเลือกใครชนะทิพย์ให้มาตรงนี้แล้วโอ้โหจะแตะเข้าซ้ายครับสุพนัทมาจังหวะม้วนหลอกมานี่สวยแล้วนะครับครับบอลย้อนของอุซเบกิสถานบ้างธนบูลทำลายจังหวะไว้ก่อนแล้วโอ้โหอับดุลโคลิคอฟหลุดมาโคลิคอฟเจอกับกวินโอ้โห แล้วซ้ายนี่โอ้โคลิคอฟ มาเกือบไปเลยครับไทยโอ้จังหวะความเร็วของ เทเมอร์คูจาอับดุลโคลิคอฟนะครับหลุดมาครับโอ้ศูนย์หน้าหมายเลข11ของเขาครับความเร็วนี่เทสตองโดจะเบียดแย่งนี้ก็เอาไม่ลงแล้วครับโอ้เกือบไปครับไทย ซ้ายของเขาเมื่อสักครู่นี่น่ากลัวมากๆเลยนะครับ เจอชนล้มครับรูปร่างอาจจะเสียเปรียบแต่ว่าทิสตองก็หนุนมาช่วยแต่ให้กับชนาทิพย์เลือกมาโอ้โห เจ้าชัวร์ครับให้กับธีรศิลป์ โอ้ ว่าจะปิดให้ได้ 3-0 ในครึ่งแรกให้ได้นะครับ ดูความมุ่งมั่นครับนำแล้วก็ยังบุกเต็มที่นักเตะไทย ครับชนาทิพย์ฉีกมารับบอล ชนาทิพย์เปิดมา สไลด์สกัดไว้ได้ครับ ซิติคอฟมงมาแล้วโอ้โหไปชนกันตรงกลางชนะทิพย์ เก็บได้ครับคืนที่เอเลียส ชนะทิพย์โอ้โหเจอเขาข้างหลังครับไม่ได้ฟาวแล้ว เปิดเกมรุกแล้วครับฝั่งของอุซเบกิสถาน นาทีสุดท้ายครับของครึ่งแรกครับอเล็กโซเตฟต้องคืนมาใหม่ครับ อุนซูอิสไมลอฟบอลยาวอับดุลโคลิคอฟแล้วชิงมาช่องอีกแล้วครับโอ้ได้ยิงโอ้โห ว้า โอ้ คอสเซนเบกคัมมาดอฟครับ มาเจ้าตัวยิงหลุดกรอบออกไปนะครับคัมดามอฟ โอ้เมื่อสักครู่ครับเกือบไปแล้วโอกาสของอุซเบย์ไม่ใช่ว่าไม่มีครับแต่ว่าโอ้พวกเขายังไม่เฉียบคมพอเท่านั้นแหละครับ โอ้ไทยเราก็จะไปบุกเพลินไม่ได้ครับหลังลอยๆนี่มีเสียได้เหมือนกัน คัมดามอฟไปช้าเอเลียสชนมาได้แล้วครับธีรทร เดวิสกลางชนะทิพย์ขวามา สุภโชคก็มีดึงช้าบ้างไทยทริสตองดูช่องให้กับสุภโชคครับได้ใช้สปีดสุภโชคโอ้โหจะจ่ายให้กับสุพนัทครับติด นี่มีธนบุญอยู่ตรงกลางเก็บได้ครับเดวิสให้กับชนะทิพย์เสียเอาเลยครับอับดุลโคลิคอฟให้กับคัมดามอฟขึ้นมา ซิลิคอฟเจอกับเบนเดวิสนี่ครับบังทางไว้อยู่ ส่งมาบอลเลยถึงกวิน ก็สบายเลยครับรับนี้ กวินก็วางบอลแล้วก็เล่นไกลๆสั้นๆนะครับอดิศรให้มาธีรทร กลางครับมีเบนเดวิสมองเพื่อนก่อนขวามาที่ทิสตองโดหากับไหลต่อชนะทิพย์เบิ้ลไปที่สุภโชค งัดให้กับชนะทิพย์ เราต้องปัดก่อนว่าบอลมันฉลับมานะครับ โอ้มุงสกัดมาฝั่งของอุซเบกิสถานเกือบจะไม่ดีครับยังปัดไว้ได้ฝั่งของคูบาตอฟซ้ายของไทยครับ ธีรทร เล่นกันกับไรโอ้โหคืนมาไม่แม่นเลยครับอับดุลโคลิคอฟเอาจ่ายมาก็ไม่ดีเป็นชนะทิพย์ให้มา สุพนัทบังจะเอาฟรีคิกชนะทิพย์สอดมาโอ้โห ไม่ง้างไม่ทัน เจอเตะไว้ก่อนนะครับ โอ้ไทยก็ยังลุยต่อนะครับ ก็มีเปลี่ยนครับฝั่งของอุซเบกิสถานครับ ส่งทางด้านเอลเดอร์ โชมูโรดอฟลงมาแทนนะครับ โอ้โหนี่เขาเปลี่ยนแล้วนะครับ โชมูโรดอฟ เป็นโอ้แล้วจังหวะนี้ไทยเสียครับแม่สมาธิไม่ดีเมื่อสักครู่ครับโอ้แล้ว โอกาสไหลมาตรงกลางนี่เบิ้ลต่อเลยครับฟูซาเยฟโอ้โห โอ้ผมพลาดเองครับสมาธิผมหลุดไปครับโทษที โอ้โห คือเผลอครับโทษทีครับ มีการเหม่อครับโอ้แล้วจังหวะนี้พลาดเลยครับกลายเป็นธนบูรณ์ในเกมนี้เนาะโอ้ต้องรับผิดชอบครับขออภัยครับ โอ้แล้วดูยิงครับ โอซิลมูซาเยฟครับ คือไหลย้อนกลับมาดีมากเลยครับโอ้แล้วโล่งๆครับได้เล็งส่องกวินแบบนี้ครับ โอซิลมูซาเยฟครับตีไข่แตกกับอุซเบกิสถานไล่ไทยมาเป็น1-2แล้วครับ โอ้ตอนนี้จากที่ชิวๆมันจะไม่ชิวแล้วนะครับด้วยอาการที่เหม่อไปเล็กน้อยเมื่อสักครู่ครับขออภัยด้วยครับ ธีรทร สมาธิไม่ดีก็โดนลงโทษเลยครับ เดวิส ครับต้องบวกเพิ่มมาให้ได้ครับชนาทิพย์ให้มาที่สุพนัท โอ้โห เฮ้ยไม่เข้าได้ไงอ่ะ โอ้มันคือโอ้เจแบบหลอกแบบ ให้แบบหลุดสุดๆแล้วอ่ะโอ้สุพนัท โอ้เหลือเชื่อครับคือมันเป็นทีเด็ดของ สุพนัทโอ้โห โอ้โหเรา ยิงไม่ดีเองครับยิงไม่ดีเอง โอ้โหจริงๆแล้วมันก็เนาะนิ่งกว่านี้ก็น่าจะได้ครับใจร้อนเองครับใจร้อนเองครับโอ้โหพอโดน ตีแค่แตกมากลายว่าลนไปเองนะครับ ทันทีโอ้นั่นแหละครับเสียบอลครับไทย โอ้สถานการณ์ตอนนี้ย่ำแย่ครับโดนตีแค่แตกมา ซิลิคอฟ เจอกับอ้าวแล้วจ่ายไปติดเขาแล้วครับโซตีฟหยอดมาเอ้าไม่ล้ำหน้าเลยครับแล้วโอ้โห เฮ้ย โอ้ เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยไม่ล้ำหน้าเหรอ เดี๋ยวดิ เพื่อน โอ้แนวรับเมื่อสักครู่ยกมือพร้อมกันไม่ล้ำหน้า โอ้ โดนเลยครับตัวสำรองลงมาซัดตีเสมอแล้วครับโอ้โหสมุดูดอฟเปิดมาดีครับยกมือแล้ว ทั้งเอเลียสทั้ง ธนบูลปล่อยเลยนะครับ โอ้โหโดนตีโอ้โหยังอึ้งอยู่เลยครับผมยังช็อตอยู่เลย โอ้โหไม่ล้ำหน้าครับไม่ล้ำหน้าครับแล้ว เขาสะกิดเบาๆนะครับ โอ้เลือกไปที่เสาสองโอ้โห 2-2ครับโอ้ตอนนี้ไม่ง่ายเลยครับโอ้โหอะไรวะเนี่ยเกิดอะไรขึ้น <laughs> ช็อตไปเลยเราไทยเรา ใจเย็นๆครับตั้งสมาธิใหม่ตั้งสมาธิใหม่ครับ อามิดอฟ โอ้โห ไม่ดีครับแม่นำอยู่ 2-0 เจอตีเสมอ 2-2 อ่ะครับต้องสู้ครับต้องสู้ถ้าต่อเวลามันก็จะเหนื่อยครับชนาทิพย์เลือกมาสุภไทยมาที่สุภโชคโอ้โหเฮ้ย ก็ เฮ้ยทำไมไม่ยิงอ่ะ โอ้ โหเลยวะเนี่ย เอาครับใหม่ครับไทยชนะทิพย์มา เร่งเวลาครับ โอ้สู่ช่วงใกล้15นาทีสุดท้ายแล้วดูสุพนัทให้มาที่ธีรศิลป์ ทำไมเบาอ่ะโอ้ทำไมเบา โอ้ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น เอา15นาทีเอาให้ได้ครับบุกต่ออดิศร ต้องกลับมาแล้วครับโดนตีเสมอได้โอ้โหไม่มีลวนไปเลยนะครับธีรทรรอครับอดิศรเติมมาธีรทรให้กับอดิศร โอกาสที่ธีรทรเปิดเข้ามาธีรศิลป์ลูกเดียว โอ้โห โอ้อะไรวะเนี่ย เอ้ย โอ้ธีรศิลป์ ว่ามันคิดว่าย้อยเข้าแล้วนะครับโอ้ โห เวลาบีบครับ ตอนนี้ มีคนตีเสมอครับสมุรุดอฟบอลยาวหยอดมาแล้วต้องให้กวินเลยครับโอ้โห เข้าสู่ช่วง10นาทีสุดท้ายครับไทยเร่งนะครับเร่งแรงเพื่อที่จะ ไม่รักษาพละกำลังไว้ครับถ้าจะเขาเอารถชนกันเองครับโอ้โหกลายเป็นไม่ดีเลยอ่านครับอาเมดอฟบอลยามาไม่ถึงโชโมรูดอฟครับเก็บได้อดิศร สปีดว่าเจอสไลด์ดักเอาแล้วเป็นของเขาได้เลยครับโอกาสนี้ตัดสินใจเปิดเข้าด้านในโอ้โหไม่ยิงครับยังดีอยู่บอกไว้ได้ธีรทร กลางที่ชนะทิพย์ขวามีครับดีดให้กับสุภโชคครับสปีดของสุภโชคโอ้โห สุภโชคยังไม่ทันนะคิดดู ครับต้องเปลี่ยนครับ โอ้สุพนัทครับ ไม่ไหวครับส่งสุภชัยลงมาแทนแล้วครับฝั่งของไทย เขาก็เปลี่ยนนะครับไม่ทันได้ดูเมื่อสักครู่ขออภัยด้วย สุภชัยครับต้องแรงใหม่มาช่วยธีรศิลป์จ่ายขึ้นมาชนาทิพย์ต่อที่ธีรทรชนาทิพย์ กลับมาที่เบนเดวิสโอ้ยเวลาบีบมาไม่กี่นาทีแล้วโอ้ตายครับเสียบอลแล้วไทย ไม่อยากต่อเวลาครับไม่อยากต่อโอ้โหแต่ว่า มูซาเยฟนี่เป็นตัดสินใจของอดิศรครับสไลด์ดักไม่ได้แล้วไทยขึ้นมาธีรทรที่ชนาทิพย์มีต้องเลือกมาที่สุภชัยแต่งแล้วซัดด้วยขวาแบบนี้ได้ซ้ำไหมโอ้ซ้ำไม่ได้เอากับที่สุภชัยครั้งหนึ่งให้มาที่ชนาทิพย์ไปต่อที่สุภชัยทะลุช่องมาชนาทิพย์เรียบร้อยครับโอ้โห ตอนนี้3-2กับไทยโอ้ทำได้ที่ชนาทิพย์แล้วครับ ช่วง นาทีที่90แล้วครับโอ้โห โอ้โหเกมนี้ ว่าเหมือนจะง่ายตอนแรกครับแต่มันไม่ใช่ครับผม โอ้ บทแล้วก็ดูครับ ให้มาครับสุภโชค แล้วเป็นสุภชัยครับลงมาแอสซิสต์ให้กับชนาทิพย์ครับซัดประตูสำคัญได้ครับ ช่วงนาทีที่90แล้วครับโอ้ทด เข้าสู่ช่วงทดเวลาแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าทดกี่นาทีครับเมื่อสักครู่ไม่ได้ดูเลย โอ้เอาแล้วครับตอนนี้ไทยนำอีกครั้งหนึ่งก็เป็น3-2ครับเกมนี้ซัดกันไป5ประตูครับนาทีที่91ครับชนาธิปครับ โอ้ทด3นาทีครับ อีกนาทีครึ่งอีกนาทีครึ่งใจเย็นครับเอเลียส ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบ โอ้เตะไปข้างหน้าเอ้าเสียบอลครับเปิดมาแล้วเขาโหม่งได้ย้อนกลับมาครบแล้วนะครับครบแล้วครบแล้วครับปล่อยกวินนะครับกวินชกออกมายังไม่ดีสถานการณ์ตรงนี้ชนาธิปบังไว้ก่อนชนาธิปยังได้โอเคครับชนาธิปไปเองชนาธิปเลือกแล้วก็โอ้โห เกือบตาย เกือบตายอ่ะ เกือบตายคิดดูดิ โอ้ เอาแล้วครับไทยครับทำได้ครับโอ้นำก่อน 2-0 เจอตีเสมอ 2-2 แล้วก็กลับเอาชนะได้ด้วยประตูชัยของชนาธิป3-2ครับ ลากเลือดครับแมตช์นี้แต่ก็ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศจนได้เลยครับไทยแลนด์ของเรา โอ้เล่นดีกว่าครับแต่ว่า2ประตูที่เสียไปคือเสียสมาธินะครับอันนี้เป็นเพราะว่าเราลงแพทใหม่มันก็เลยต้องมาปลดล็อกระบบตำนานแบบใหม่นะครับอันนี้ก็แจ้งให้ท่านทราบนะครับ โอ้ หมดแรงเลยครับผมนั่งพากไทยชนะ 3-2ครับซาอุแพ้อิรักนะครับญี่ปุ่นชนะกาตาร์แล้วก็เกาหลีใต้ชนะนิวซีแลนด์ครับ ฉะนั้นแล้ว โอกาสของเราก็จะต้องไปเจอกับ เกาหลีใต้นะครับในรอบต่อไป ดูตารางกันนะนั่นแหละครับผมเป็นเกาหลีใต้นะครับแล้วก็อีกสายจะเป็นญี่ปุ่นกับอิรักนะครับเพื่อนร่วมสายเดียวกันกับเราครับ โอ้โห อย่างไรก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ คลิปนี้ครับผมก็คงต้องลากันไปก่อนครับแมตช์หน้าเราจะมาเล่นรอบรองชนะเลิศกับเกาหลีใต้นะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปก่อนมีความสุขในการรับชมฟุตบอลนะครับผมไว้เจอกันใหม่แมตช์หน้าครับสวัสดีครับ